สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ ใส่ชุดอย่างนี้เพราะว่าอากาศตอนนี้หนาวมากนะ เอฟ ซี น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เนี่ยฮะ ยี่สิบสอง องศา มันมีเกจวัดอุณหภูมิที่รถอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตศาลาพระพุทธเมตตา วันนี้นะ เอฟ ซี อู้วันนี้ยุ่งทั้งวันเลย ไม่ค่อยได้ไม่ได้มานะฮะ มาตอนเย็นก็หนาวเลย แต่ก่อนอื่นนะฮะที่จะไปอัปเดตศาลาพระพุทธเมตตา อยากให้มาดูยูทูบเบอร์ช่องใหญ่นะฮะ ฝีไม้ลายมือในการไปถ่ายคลิปที่ตลาด ถือแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ เอฟ ซี เนี่ยดูนะฮะโอ้โห แบบคล่องมาก มือหนึ่งจับกล้อง มีไมค์ด้วย ไมค์นี่ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะ เอฟ ซี ไมค์เนี่ยตัวละเซตเป็นหมื่นนะฮะ เอาให้คุณแม่ไว้ใช้ แล้วก็ลีลาการต่อราคาสินค้า ต่อหรือเปล่าคงไม่ได้ต่อหรอกมั้งเพราะว่าราคามันก็ฟิกตายตัว ก็ เนี่ยฮะอย่างคล่องอย่างแคล่วเลย ถ่ายไปพูดไปนะฮะถ่ายไปพูดไปแบบคล่อง ไม่ได้ดูเลยนะ เอฟ ซี ว่าภาพที่อยู่ในกล้องเนี่ย มันจะลายตาไหม แล้วก็เดินไปนะฮะ ร้านนั้นร้านนี้ อันนี้ซื้อ กับข้าวนี่ส่วนมากซื้อให้พ่อนะฮะ แม่ก็จะกินง่ายๆ อันนี้ก็เป็นผัก ผัก ปลอดสารพิษ เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ ไม่มีถุงใส่ให้ แบบว่า เขาจะมีเชือก มัดตรงตรงหัว แล้วก็ถือไปเลยนะ อันนี้ ไม่ต้องใส่ถุง เดี๋ยวเขาจะ มัดเชือกให้เนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม เชือกสีแดงๆ ก็เป็นฝีไม้ลายมือของช่อง YouTube ช่องใหญ่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตศาลาต่อนะฮะ
เช้านี้นะอากาศก็เย็นขึ้นนะฮะ น้องมิเกลก็ได้ห่มผ้าแบบเย็นอุ่นๆนะ เอฟ ซี อุ่นๆนอนนิ่งเลย นอนนิ่งเลย เออนี่ รู้ว่าคุยกับ เอฟ ซี เนี่ยยิ้มเลยนะ มิเกล ทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูก อุ่นไหมครับ อุ่นไหม อุ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวโปกหัวนิดนึง อ่าโตเชียว มองอะไรลูกมองอะไรลูก ยิ้มหวานให้ เอฟ ซี หน่อยลูก ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน เออนั่นแหละยิ้มหวาน ยิ้มหวานอีกนิดนึง ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอาละ โอ้ เอฟ ซี ดูนะฮะ วันนี้นะฮะ สวยงาม พี่เบียร์กำลังขัด อ่าเสาอยู่ทำเขาเรียกว่าจับเสี้ยมเสานะครับจับเสี้ยมจับเสี้ยมเสา เนี่ยฮะ โอ้โห ได้คมนะฮะ คมเพราะว่าเป็นมันจะมีเสี้ยมพลาสติกอยู่ ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี หนาวไหมพี่เบียร์ โอ้หนาว พี่ทุยก็ยังบ่แล้วว่ะพี่ทุย อ๋ออีกสองด้าน เพราะว่ามันจับแล้วมันก็ต้องทำให้เสร็จนะ เอฟ ซี เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งแห้งแห้งมาก เออพ่อแม่แม่ แม่ขยับไปนิดนึง
คือกลับกล้องตรงไหนนี่
เดี๋ยว กลับกล้องมาแม่แม่ก็มาฝึก YouTube ด้วยนะฮะ
อ่า
อ๋อกล้องแม่ไม่มีกลับ มันต้อง stop ก่อน
stop ก่อนเนาะ
ครับแล้วก็ค่อยกลับอย่างนี้ แล้วก็ค่อยถ่าย
อ๋อ stop stop ก่อน
นี่ ใช่ แม่ออกมานะเพราะว่ามันจะมีฝุ่น อะไรนะแม่
มากับช่องใหญ่
มากับช่องใหญ่ <laughs> วันนี้คุณแม่มากับช่องใหญ่
มาเป็นกำลังใจย่าหน่อยกับเมเดย์ด้วยนะคะ
อืม ลมแรงนะ เอฟ ซี ตอนเนี้ย
แรงมากอากาศหนาว
ลมแรงอากาศก็หนาวนะฮะ
ค่ำแล้วอากาศก็หนาว เย็นมากเลย
นี่ ใส่เสาแล้วอ๋อ
องค์พระพุทธเมตตาสวย
วันนี้ก็คือรู้สึกว่าจะทำ อ่าฉาบที่ฐานนะฮะ เอฟ ซี ฉาบที่ฐาน ฉาบฐานแล้วก็ ฉาบฉาบเสานะฮะ
สวยงามมาก ช่าง
เดี๋ยวให้ดูสัดส่วนของคุณแม่นะฮะเวลาคุณแม่ หรือว่ามีคนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เดินเข้ามาก็จะประมาณนี้ <coughs> นี่ฮะ
เทพื้นนะ ให้มันกว้างๆหน่อย
อะไรนะแม่
เทพื้น
เทพื้น อ๋อ
สุดท้ายก็เทพื้น
ตอนท้ายใช่ไหม อืมยืดออกไปสักสามเมตรบ่
เออ สามเมตร
แม่บอกว่าอยากให้เทพื้นนะฮะ มาแล้วแม่มาปุ๊บแม่ก็จัดโครงการให้ละ
เออจัดโครงการให้
จัดโครงการ โครงการมีแต่ตังอยู่ไหน
เออมันก็มาเองแหละ
<laughs> นี่นะฮะ เอฟ ซี แม่บอกว่าให้เทพื้นออกมาอีกเพราะว่าเดี๋ยว หญ้าเยอะ อะไรพวกเนี้ยมันจะได้ไม่ไม่รกนะฮะ
จะดูแลง่าย
มันจะสะดวกสำหรับคนที่ดูแลด้วย
เวลากราบไหว้เวลา เพื่อนฝูงมา
อืม เวลามันจะสะดวกอย่างนี้ได้ไหม
เพราะตัวนี้ตัวนี้มันไม่ได้เปิด
อ๋อแม่ลืมเปิดไมค์ แม่ก็ ต้องกดเปิดไมค์แม่ลืมเปิดไมค์นะฮะ กดอย่างนี้แม่
มันไม่ออก
ปึ๊บนี่มาแล้ว
โอ้จะได้
โอเคเอ้า
อัปเดตใหม่
จะหมดละแบตจะหมดละ
ก็น่าจะได้
น่าจะพอได้อยู่แป๊บหนึ่ง แม่บอกว่าอยากจะให้เทพื้น บริเวณรอบๆนะฮะก็ดีนะผมว่า เพราะถ้าเทพื้นแล้วเนี่ย <coughs> เรื่องกังวลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรพวกนี้มันก็จะ หายห่วงไปด้วยเพราะว่า ถ้าถ้าเราไม่เทพื้นเนี่ย หญ้าก็จะขึ้นนะฮะ หญ้าก็จะขึ้น แม่ขึ้นคลิปใหม่เลยเพราะว่าลืมเปิดไมค์ พออัปเดตพระพุทธเมตตาเสร็จก็เดี๋ยวจะพาแม่ไปซื้อ ข้าวที่ตลาดนะฮะแม่บอกว่าขอติดรถมาด้วย ก็เลยพามาด้วยมาดูนะฮะ วันนี้ก็ จับเสี้ยม มุมเสา แล้วก็ บริเวณตรงฐานนะฮะฉาบ ให้ได้ ให้ได้ให้ให้ได้รูปนะฮะ แล้วก็คิดว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะมุมฝั่งนี้นะฮะ เสาสองต้นนี้แล้วก็ ปูกระเบื้องพื้น ปูกระเบื้องพื้น แม่กับพ่อก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ไม่คิดว่าที่นา จะมี การอัญเชิญพระมาประดิษฐานอยู่ แล้วก็ก็เป็นเรื่องสิริมงคลพ่อก็ถือว่าเป็นพระประจำพื้นที่ได้นะ เอฟ ซี เพราะตรงนี้เนี่ย พื้นที่เรามัน สามสิบกว่าไร่นะ เอฟ ซี สามสิบกว่าไร่ แล้วก็ในอนาคตเผื่อมี ทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระประจำพื้นที่ได้ ทำกิจการอะไรต่างๆเนี่ย ถ้า ต่อไปปลูกบ้านปลูกอะไรตรงนี้นะฮะ เราก็ดูไม่ หวงเหวงนะ เอฟ ซี พอมีพระมีอะไรเราก็ไม่หวงเหวง สบายๆนะฮะมาอยู่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมีพระมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่
เห็นไหมคะ เอฟ ซี
ทำกันสองคนนะ เอฟ ซี นี่งานสองคนนะ เอฟ ซี
ลงก็ลง
พี่ทุยกับพี่เบียร์สองคน ทำได้นะ เอฟ ซี เนี่ยทำได้ ผ่านมาได้เนี่ยสุดยอดเลย ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำนะฮะ
น้ำทั้งวันเนาะ เราให้เราจะเอาให้เสร็จพรุ่งนี้เนาะเสาร์เนาะ
พรุ่งนี้แล้วก็ ปูปูพื้นต่อ
แล้วใส่ไอ้นั่นไม่มีใส่อะไร
บัว
เออใส่บัวด้วย
ใส่ใส่แม่ใส่ บัวความบัวหงายเดี๋ยวเนี่ยไปซื้อพรุ่งนี้
ไปซื้อมาเลย
คิวกระเบื้องน้ำอ๋อใช่ใช่
เอาอะไรก็สั่งเอาเลยนี่เวลาจะทำเป็นสั่งก็จะยากกว่านี้
คิ้วกระเบื้องด้วย ลืมไปเลย คิ้วตรงนี้นะ เอฟ ซี จะเป็นคิ้วอ่าสแตนเลส คิ้วสแตนเลสนะฮะ แล้วก็ขอบ ขอบนี้ก็คงต้องไปคิดเย็นนี้ว่าจะตกลงจะเอาเป็นขอบ สีสแตนเลสเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันน่าจะสวย มันจะดู มีมิติมากกว่านะฮะ เนี่ย เอฟ ซี <coughs> ผลงานของช่างสองคนนะฮะ ถือว่าสุดยอด <laughs> ขอเพียงแค่มีวัสดุมาให้นะฮะทำได้หมด มีวัสดุมีอุปกรณ์มาให้ ทำได้
มีตัวห้อย
เนี่ย เอฟ ซี อู้ เรียบยังกันหน้านะฮะเนี่ยเรียบมากเลย เพราะ
วันไหนมีเวลาก็จะมาไอ้
มีมุม
ต้นไผ่เนาะ เขาชับพื้นที่เข้าแล้วก็เอากิ่งกิ่งไผ่ออก
ต้นไผ่นี่แม่วางแผนมายังไง
วางแผนว่าจะเอากรรไกรมาตัดกิ่งออก
ใช้กรรไกรตัด
กรรไกรตัดตัด วันละเล็กละน้อย
แม่เอาจริงเหรอใช้กรรไกรตัดเนี่ยนะ
โอ้กรรไกรตัดไม่เท่าไหร่หรอกนี่ง่ายๆ
เหรอ
กิ่งเล็กๆนั่น
อ๋อกิ่งเล็ก
ไม่ใช่ต้นเนี่ยกิ่งเล็กๆนั่น
ๆอ๋อ
ที่มันรกรุงรังเนี่ยเอาเอาเอากรรไกรตัด
เออ
จับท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 ับ
อ่า
ตัดเอาหนามมันออก
อ๋อตัดเอาหนามออก
เออแต่ลำต้นมันก็ยังเหลืออยู่คือเก่า
แพลนของแม่คือตัดเอาหนามออกนะฮะจริงๆโอเค
เออ แล้วก็ ชมผ้านาปังคุณพ่อผมผมใหม่ไม่มีฝุ่น
ครับ
นี่จะมาปลูกฝั่งนี้นี่ให้พ่อไทยให้อยู่
อ๋อฝั่งนี้แม่เอาเอาฝุ่นมาถม
เออมันมันมีฝุ่นอยู่แล้ว
ตอนนั้นเป็นสวนนะแม่เนาะ
นี่นี่นี่มัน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 ชุ่มชื่นดีนี่มัน
ตรงนี้วะแม่
มันเป็นกองฝุ่นเนี่ยนี่
อ๋อนี่กองฝุ่น เอฟ ซี กองฝุ่น
เดี๋ยวต้นกล้วยมาปลูกตรงนี้เลย
ครับครับ โอเค
อืม ต่อสายยางลงมาขึ้นมานี่
ครับ
นี่นี่
น้ำเราก็มีมีแล้วเนาะ
นี่กองฝุ่นนี่เห็นไหมนี่ไอ้สวยๆนี่กองฝุ่นนะนี่
ครับ
ปลูกอ้อยพอดีปลูกต้นกล้วยพอดี
โอ้
เป็นกองฝุ่นนะ
อืมนี่เป็นฝุ่น
ที่ไอ้ที่ไอ้ สวยมาก
อ่ะให้แม่อธิบายหน่อยความรู้สึกเป็นไงบ้างเมื่อเห็นพระพุทธเมตตา
โอ้ดีใจร่มรื่นดี
ศาลา
เพราะว่าเอ่อ ต่อไป เราก็ขยับขยายออกมาจะทำอะไรมันก็อบอุ่นเพราะว่า
ใช่
พระพุทธเมตตามาอยู่ก่อนแล้ว เราก็ทยอยโน่นนี่นั่นมา ทำบ้านเล็กบ้านน้อยหรือจะทำอะไรก็ทำไป
มาเบิกที่เบิกทางไว้ทำไมเนาะ
มาเบิกที่เบิกทางไว้ก่อน ให้ท่านมาอยู่ก่อน เราก็ค่อยตามมาเพราะว่า มันก็ ปัจจัยสี่ก็มันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
ครับ
เราก็ค่อยๆทำไป คิดว่าต่อไป คงคงจะพัฒนาดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่านี่เป็นการเริ่มต้นเนาะ
ต้น
การเริ่มต้นดีกว่าไม่เริ่มต้นเนาะ
อย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้คือเป็นพระประจำพื้นที่เนาะ
เราจะได้ยำเกรงว่าเรา มีพระยึดเหนี่ยว
อืม
เออเป็นมันบ่งบอกถึง เอ่อนิสัย พื้นฐานครอบครัวของเราเป็นยังไงยังไงเนาะ
ใช่ใช่
เราก็ พึ่ง เอ่อโอ้ยหนาว
ประมาณนั้นนะครับ เอฟซี
ประมาณนั้นนะอธิบายยาก
โอ้ เอฟ ซี พระจันทร์กำลังขึ้น พระจันทร์กำลังขึ้นนะ เอฟ ซี นู่น นู่นฮะ
สวยนะ
สวยมาก
ถ้าจริงถ้าได้ตีสเปรย์นี่โอ้โอเคอยู่ <laughs> แต่ว่าไงได้มันอะไรมันก็ไม่แน่นอนเนาะ
<laughs> ถ้าเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าถือว่าท่านเลือกแล้ว
เออท่านเลือกแล้วก็แล้วกัน
ท่านเลือกแล้ว นี่ท่านท่านหันหน้าไปทางพระจันทร์ด้วยนะ
เออเออ
เอฟ ซีนู่นนะฮะ
เออ เห็นไหมคะน่ะพระจันทร์พระจันทร์ดวงใหญ่เลยเนี่ยหันหน้าไปทางพระจันทร์
พระจันทร์กำลังขึ้น พระจันทร์กำลังขึ้น
กำลังขึ้น เหลืองเอออยู่เลย
เหลืองเออ เอฟ ซี พระจันทร์กำลังขึ้น
สีทองเป็นสีทอง
พระจันทร์สีทอง
สีทอง มันกำลังขึ้นเร็วขึ้นขึ้นไว้ไว้
เร็วมากเมื่อกี้ยัง
เมื่อกี้นี่ยังอยู่
ข้างล่างเลย
รุ่นรุ่นอยู่อยู่ต้นไม้นะ
ฮะ
ขึ้นเร็วมากเลย
นี่นะ เอฟ ซี พระจันทร์ก็ขึ้นเร็วเร็วนะฮะ
ยากมาก ศาลาพระพุทธเม้ตตาก็
โอ
ที่ก็คงเป็น มานาน
โอเคนะครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้มาทันดูพระจันทร์ขึ้น จากทางนู้นด้วยนะฮะสวยงามองค์ใหญ่โอ ทรงใหญ่มากนะฮะ เอฟ ซี พระจันทร์ทรงใหญ่มาก มากับคุณแม่นะมากับคุณแม่ ก็ ค่อยๆทำไป ค่อยๆพัฒนาไปนะฮะว่าทำวันละนิดวันละหน่อยนะถือว่าเป็นช่วงเวลาว่างๆแล้วก็มามาปรับปรุงตามกำลัง โอเคนะครับ เอฟ ซี
เกิดว่ากระทั่งมีมีใครอยากมาพักผ่อน